ครับ นี่ชุดนอนนาครับ ชุดนอนนา 3,000 วัตต์ครับ ของ powmr นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมครับ ลิเธียม 24 โวลต์ 100 แอมป์ ชุดก็ประมาณนี้ครับ จะมีอินเวอร์เตอร์ไฮบริดออฟกริดครับ แต่เราไม่ใช้ระบบการไฟฟ้าร่วมนะครับ เราใช้แค่แผงโซล่ากับแบตเตอรี่ครับผม ชุดใช้แผง 550 วัตต์ 2 แผงครับ อนุกรมกันครับ ชุดนี้เขาจะทำงานอยู่ที่เริ่มต้นก็ 30 โวลต์ครับผม นะครับ วันนี้จะเป็น 3,200 VA ครับผม หรือ 3,000 วัตต์ ขออภัยครับผม นี่ครับ จะมี MPPT Charger ในตัวนะครับ MPPT อยู่ที่ 80 แอมป์ครับ AC Charge ด้วยนะครับ ร่วมด้วยก็มีครับ MPPT ที่ 30 โวลต์ เริ่มต้นที่ 30 โวลต์ ถึง 400 โวลต์ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ 80 แอมป์ครับ ใช้สำหรับในบ้านในครัวเรือนก็ดีเลยครับ powmr 3,200 VA หรือ 3,000 วัตต์ครับผม ก็ทดลองใช้งานมาแล้ว 2-3 คืนแล้วครับผม ก็ใช้มีโหลดก็จะเป็นตู้เย็น 5 คิว 5.6 คิว แล้วก็ตู้เย็น 14 คิว 2 ประตูอีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นทีวี 32 นิ้ว ก็เปิดใช้แค่ช่วงหัวค่ำครับ ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ปิดแล้วครับ แล้วก็พัดลมก็ 2 ตัว 3 ตัวครับ เปิด แต่หน้านี้ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแล้วครับ ไม่ค่อยได้เปิดครับผม แบต 24 โวลต์ 100 แอมป์ก็ ตกเช้ามาก็อยู่ประมาณ 25 กว่าครับ 25.5 25.4 ครับ นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ 26.2 ครับ ก็ถือว่าครอบคลุมนะครับสำหรับชุด นอนไร่นอนนาก็ดีครับตัวนี้ครับใช้ในบ้านก็โอเคครับ ไม่มีแอร์โหลดนะครับผม ก็ว่าจะลองใช้แอร์โหลดอยู่นะครับหน้าร้อนก่อนครับ ผมว่าก็น่าจะไหวครับผม นะครับ ก็ลงทุนไม่ได้สูงมากครับผมเดี๋ยวนี้แบตลิเธียมก็ ราคา ถูกลงมาแล้วนะครับ ถือว่าเอื้อมถึงแล้วครับสำหรับ คนธรรมดาครับผม สมัยที่ผมเล่นแรกๆก็ แบตน้ำแล้วก็มาแบตเจลครับใช้งานก็ไม่ได้นานครับ เลยเลิกใช้ไปแล้วครับ ก็รอให้ลิเธียมราคา ขยับลงมาหน่อยแล้วก็อินเวอร์เตอร์ ก็ราคาถูกลงมาหน่อยก็ ถือว่าใช้ได้ครับผม นี่ครับแนะนำเลยนะครับ ผมมีลิงก์ด้วยนะครับผมได้มา อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผมได้มาประมาณ 4,000 ไปปลายครับ 4,000 ไปปลาย 4,000 กลางไปหาปลายครับรวมส่ง ระบบ 24 โวลต์ครับ 3,200 VA หรือ 3,000 วัตต์ ก็ถือว่าครอบคลุมกับ ที่บ้านที่มีโหลดแค่ตู้เย็นแล้วก็พัดลมครับ ทีวี กับไฟแสงสว่างครับ เอาไปติดที่นาก็ได้ครับอนุกรมกัน2แผงก็ไฟ เต็มตั้งแต่เที่ยงเลยครับตอนเนี้ย แบต24 โวลต์ 100 แอมป์นี่เต็มเที่ยงเลยครับ ที่เหลือคือเปิดโหลดอย่างเดียวเลยครับ โอเคครับผมหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมทั้งแผงทั้งเครื่องไฮบริดตัวนี้ครับ อุปกรณ์ต่างๆเบเกอร์ ชิโน timer ส่วนแบตเตอรี่นี่ผมได้มาจากใน พี่ในกลุ่มครับผม โอเคนะครับผม